ไปต่อกันที่จังหวัดนครพนมครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครพนมเพิ่นก็ได้แถลงข่าวนะฮะงาน เกษตรลุ่มแม่น้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดที่ว่า บี ซี จี โมเดลสู่เกษตรมูลค่าสูงครับ ที่คณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตบูรณ์ครับโดยมีนางระมิดาเหลืองทิติสกุลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัดนครพนมนะฮะเป็นประธานในงานแถลงข่าวพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ กรชัย พรพัชรกรทะโอออกเสียงผิดต้องขออภัยครับคุณผู้ชมครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับพร้อมทั้งนางสาวสายสุนีปันพงษ์ฮะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครพนมและก็มีผู้ซอยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ถนอมท่าท่องครับรองอธิการบดีรักษาราชการแทนคณะบดีคณะเกษตรและเทคโนโลยีร่วมกันแถลงข่าวงานเกษตรลุ่มแม่น้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดที่ว่า บี ซี จี โมเดลสู่เกษตรมูลค่าสูงนั่นเองนำเนาะ สำหรับจังหวัดนครพนมครับผู้ชมครับกับมีโครงสร้างพื้นฐานและมีศักยภาพในการผลิตผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลายบ่ว่าสิเป็นด้านพืชด้านปศุสัตว์และด้านประมงพร้อมทั้งสินค้าเกษตรแปรรูปทางจังหวัดได้มีนโยบายยกระดับการเกษตรตามความต้องการของพื้นที่และมีความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนนะฮะให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนและสามารถอยู่ได้ด้วยเจ้าของเองโดยยึดหลัก บี ซี จี โมเดลในการพัฒนาสามมิติไปพร้อมๆกันครับเพราะว่าสิเป็นมีอย่างแน่นอนแต่ง
ค่ะ กัมมี่นะครับอ่าหลัก บี ซี จี โมเดล สามมิตินี่ประกอบไปด้วยเศรษฐกิจชีวภาพค่ะ
ครับ
เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวค่ะ
ซึ่งได้รับการจัดงานติดต่อนะฮะในเทื่อนี้นี่เป็นปีที่ ยี่สิบห้า เลยเด้
ค่ะ
อ่าและได้รับความร่วมมือร่วมมือจากจังหวัดนครพนมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับและก็หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภาครัฐภาคเอกชนนะครับโดยในปีนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจและมีกิจนิทรรศการนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์การประชุมวิชาการเกษตรลุ่มแม่น้ำโขงครั้งที่สองในหัวข้อนวัตกรรมการเกษตรเพื่อความมั่นคงทางอาหารสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับและก็มีการฝึกอบรมด้านการเกษตรการประกวดแข่งขันทักษะของน้องๆนักเรียนนักศึกษาตลอดจนประชาชนในพื้นที่บอกว่าสิเป็นการประกวดและโชว์โคกระบือสวยงาม
ค่ะ
และการประกวดส้มตำลีลานั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับตำแซ่บแล้วกะลีลาก็ต้องดีนำเด้
ลีลาต้องเด็ดพร้อม
อ่าแล้วก็มีกิจกรรมติดตากุหลาบนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ฮะก็ยังได้มีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์และสินค้าตลาดชุมชนการเกษตรสินค้าพื้นบ้านพันธุ์ใหม่ก็มีนะฮะและมีการ การจัดงานในเทื่อนี้นะครับก็สิมีความหลากหลายบ่ว่าสิมีความรู้ทางวิชาการทางวิชาชีพและความบันเทิงดังนั้นครับผู้ชมครับทางจังหวัดนครพนมเพิ่นก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับสามารถมาร่วมงานกันได้ที่คณะเกษตรและเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยนครพนมเขตพื้นที่ศรีโคตรบูรณ์ระหว่างวันที่
ค่ะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ฮอดวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
อ่าซึ่งเพิ่นสิจัดขึ้นเนาะน้องแตงเนาะ
ค่ะ
ก็สามารถที่ไปเที่ยวงานกันได้นั่นเองนะครับ
ค่ะ